สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Yoneru Channel นะครับผม คลิปนี้นะครับ เราจะทำการสุ่มสัตว์แดงนะครับ ตัวที่ 2 ของ ID ของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งกว่าจะ ได้ตัวที่ 2 นี่ก็ดูฮะเวล 80 พลังจะแสนแล้วฮะ ยังไม่ได้เลยครับตัวที่2เนี่ยเพิ่งได้นะครับ ลงกับ clan ของหนุมานนะครับผมเขาก็จะแบกเรานะฮะเพื่อให้เราได้มังกรแดงนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเอามาแลก อาจจะเป็นหนังสัตว์หรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะแลกตัวที่2นะฮะ 10,000นะฮะ300จัดไปครับ1ตัวนะ โอเค เฮ้ย มันจะได้ซ้ำไหมเนี่ย ตัวเดียวก็จะซ้ำอยู่เหรอโอ้โหชีวิต เราจะต้องไม่ซ้ำนะครับ แต่ว่ามันจะได้สายไหนนะฮะ เปิดไงครับทีนี้อ้าวลืมละ <laughs> โอเค มาที่กล่องนะครับปลดผนึกนะครับ ตอนนี้เราจะเร่งความเร็ว โอ้ ผมมีน้ำเงินอีก2ตัว เร่งไปเลยไหมตัวนี้น่าจะ8ชั่วโมงมั้ง ผมยังเหลือไอ้น้ำเงินอีกตัวหนึ่งด้วยนะ นี่ต้องแม็กไป3ช่องแล้วกัน นี่ เปิด แล้วก็เปิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดสัตว์น้ำเงินก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมยังไม่ได้ไอตัวปลาไหล drop ดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ปลาไหล drop ปลาไหล drop โอ้ยกดผิด อันนี้2เนาะ แล้วก็ ไอตัวแดงอีก1ตัวครับ โอ้โห ไอนี่ใช้ตั้ง3วันนะครับ อะไรผมมีเยอะ ผมไม่ค่อยได้กดครับ มาดูกันนะ เดี๋ยวนะ เอาไงเนี่ย โอเค ผมอัดอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวดูสัตว์น้ำเงินก่อนครับ ตัวแรก ได้ปลาไหลหรือเปล่า ปลาไหลหรือเปล่า โอ้โห ไม่ได้ ไม่เป็นไร ยัดคัมภีร์ ไป ปลาไหลหรือเปล่า โอ้โห ไม่ได้อีกแล้ว ไป ยัดคัมภีร์ มาดูครับ ตัวนี้ ตัวลุ้นนะ สัตว์แดงของผมตัวที่2ครับ จะซ้ำหรือเปล่าครับ one two three อึ๊บ เอ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ผมได้ตัวใหม่ว่ะ ไอตัวโคยากะอะไรเนี่ย โอ้โห สุดยอดนะครับ แต่ผมก็เห็นเขาก็ได้กันเยอะนะ ตัวนี้ แต่ก็โอเคแหละ ดีดีดีแหละสำหรับผมนะ ผมชอบสายฟาร์มมาก ผมไม่ค่อยได้ตีกับใครนะ โอ้โห มาดูกันว่า ตัวนี้ตัวใหม่ที่เพิ่งมาเนี่ยคือ มันทำอะไรบ้างนะครับ ดูนะฮะกำปั้นแรกนะฮะ เพิ่มความเสียหายในการโจมตี monster 12% นะครับ โอ้โห ตีแรงขึ้น 12 ว่ะ แล้วก็ถึกมอนด้วย 12% นะครับ ลดความเสียหายทั้งหมด 10% นะครับ โอเค แหม มีกึ่ง PVP นิดๆ แต่มันกลายเป็นสายถึก โอ้โห ผมได้เปอร์เพิ่มมาอีก 15% นะครับ แล้วก็ drop โชคดีเพิ่มอีก 10 นะครับ โอ้ นี่ไง ตัวรวบรวมพลังงานผมได้มาแล้วนะครับ ตัวนี้เพราะผมขาดไอตัวพลังไอตัวลำมากเลยนะ หลังจากเอาชนะศัตรูได้ critical เพิ่ม 2 พลังกายภาพเพิ่ม 2 พลังโจมตีเพิ่ม 2 เป็นเวลา 30 วินาทีอ๋อก็คือถ้าเกิดเราตีมอนเยอะๆ เราก็จะตีแรงขึ้นอีก 30 วินาทีนะครับ stack สูงสุด 50 ขั้นนั่นเองนะครับ โอเค สุดยอดจริงๆตัวนี้ มา ได้สายฟาร์มมาซะด้วยเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห นี่ผม จะต้อง level up กันแน่นอนเลยนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวที่ 3 ผมจะได้ซ้ำหรือเปล่านะครับ ผมเห็นบางคนเขาได้สัตว์แดงมา 2-3 ตัวแล้วก็ซ้ำกันอยู่อย่างนั้นนะฮะ โอเค ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมมากนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ